สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านหนึ่งผม gongza ครับวันนี้ในเกม Palworld กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี trick ในส่วนของจุดฟาร์มแร่ต่างๆในเกม Palworld ครับก็มีหลายอย่างที่จะมาแนะนำกันนะครับทำให้คุณเนี่ยฟาร์มได้สบายมากขึ้นแน่นอนโอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare 3 เพิ่งเปิดตัวกันมา Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับ มีทั้ง 2 แบบครับ ทั้งใช้ UID หรือว่าใช้แบบ ID Pass นะครับ สะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ซึ่งผมก็จะพูดถึงวิธีการฟาร์มแร่ที่รวดเร็วและก็ง่ายที่ผมใช้อยู่นะครับก็พูดไปก่อนนะครับแร่ที่ใช้ในเกมนี้ หลักๆจะมีประมาณ3แร่หลักๆที่ต้องใช้นะครับคือจริงๆอ่ะมันจะต้องมีแร่ที่เยอะขึ้นในการทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วตอนนี้ผมเลเวล40ยังไม่ได้ใช้แร่สูงสุดหรือว่าแร่ที่ใช้เนี่ยมันยังสุดอยู่แค่ประมาณตรงนี้อยู่ นี่ยังแค่ประมาณนี้อยู่ยังไม่ถึงไปในส่วนของพวก ที่เป็นแร่แบบ ใหญ่กว่านี้อ่ะคือมันยังแค่นี้อยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแร่เริ่มต้นที่เราต้องใช้กันอย่างแร่ตัวนี้ครับ พลาเดียมนะครับพลาเดียมเนี่ยเป็นแร่ที่สีฟ้าซึ่งจะ drop ทั่วไปนะครับ drop ทั่วไปตามพื้นเลยนะครับก็เนี่ย drop อย่างนี้เลยมาที่บ้านผมก็มีใช้ ตีเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ในส่วนของหมูป่าในการชนซึ่งแร่พวกนี้ก็จะ drop ไม่ว่าจะเป็นหินตัวนี้นะฮะหรือว่าหินทั่วไปหินใหญ่นะครับหินที่เป็นแบบนี้นะครับก็ drop คือตีแล้วมันจะ drop แต่ว่ามันก็จะ drop หินมากกว่าก็เป็นหินเป็นแร่ที่ได้ใช้ตลอดซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเมื่อคุณฟาร์มมาแล้วเนี่ย แร่ตัวนี้ก็จะ drop นะครับไม่ได้ drop ดิจะใช้ตรงเนี้ย นี่ในส่วนของตัวนี้สร้างได้นะครับก็คือเอาหินธรรมดาเนี่ยมาย่อยเป็นตัวนี้อันนี้ก็จะง่ายขึ้นซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้มีความยากแล้วคือถ้าเล่นไปถึงจุดหนึ่งอะแร่ตัวนี้จะหาง่ายมาก อ่ะอย่างต่อไปครับแร่ที่อีกหนึ่งแร่ที่ผมเชื่อว่าได้ใช้ ตั้งแต่กลางเกมต้นเกมเลยก็ว่าได้จนถึงท้ายเกมผมเชื่อว่าได้ใช้แน่นอนนั่นก็คือแร่ตัวนี้ครับ นั่นก็เป็นแร่เหล็กซึ่งแร่เหล็กตัวนี้นะครับเรายังไม่ได้แปรรูปนะซึ่งมันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งแร่ตัวนี้นะครับหายังไงนะครับก็หาจากการตีในส่วนของ หินที่มีการส่องแสงแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยตีปุ๊บ ก็จะ drop แร่ออกมานะครับซึ่งเราคือถ้าผมสำหรับผมนะ ถ้าอยากฟาร์มไวๆนะครับให้หาสัตว์ตัวหนึ่ง มาใช้งานเพื่อฟาร์มแร่ตัวนี้ให้ไวนั่นก็คือหมูป่า นะครับหมูป่าเป็นตัว ที่เอาไว้ฟาร์มแร่โดยเฉพาะนะครับซึ่งฟาร์มแร่ได้ไวมากและเราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ในส่วนของ ตัว pickaxe เนี่ยในการขุดเลย ซึ่งจุดฟาร์มนะครับของตัวนี้นะครับก็มีหลายที่ ซึ่งผมก็สำรวจมาเยอะมากนะครับ หลาย ๆ ที่ผมก็พยายามติดในส่วนของนี่ตัวฟาร์มเอาไว้ นะครับ แต่ว่าบางที่อ่ะอย่างตรงเนี้ย คือที่ฟาร์มมันได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ซึ่งผมแนะนำประมาณ 2 จุดนะเท่าที่ผมลองไปเดินสำรวจมา ผมเอาจุดที่ใกล้ warp ที่สุดนะครับ ผมมี 2 จุด ซึ่งจุดแรกจะเป็นจุดนี้ เป็นจุดที่ฟาร์มง่ายมากๆนะครับ warp ไปเลยจะอยู่ตรงป่าแดงนะครับ ต้นเกมก็น่าจะเจอกันแล้ว คือพอมาเป็นในส่วนของโบสถ์เก่าเนาะเราก็เอา หมูป่าของเรานะครับ โยน และขี่แล้วก่อนขี่ อย่าลืมนะครับทำอานด้วยนะ ไม่งั้นขี่ไม่ได้นะครับทำอานนะครับ แล้วก็ใส่ที่ตัวมันก็จะขี่ได้ ก็จะมีแร่เหล็กอยู่ตรงนี้ครับถือว่าใกล้มาก แล้วกดคลิกซ้ายจะเป็นท่าชาร์จครับ ก็วิ่งชาร์จ วิ่งชาร์จวิ่งชนไปเลยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณด้วยว่าคุณจะวิ่งตรงขนาดไหน ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่า ชาร์จไม่โดนนะครับเนี่ยคือมันจะโดนได้หลายจุดโดนไม้ได้ด้วยนะครับ ก็ชาร์จไปครับ และอย่างหนึ่งสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนนะครับ stat เกมนี้ ผมแนะนำให้อัพ ในส่วนของ น้ำหนักไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่า เลือดอะถึงจุดหนึ่งอะเราจะใช้ในส่วนของ มอนอะในการรับ damage ละอะพอเราฟาร์มจนเนี่ยจนเต็มใช่ปะโยนทิ้งครับ โยนทิ้งแล้วชนต่อ นี่คือวิธีการฟาร์มที่สำหรับผมคิดว่ามันไวมากนะฮะ ไวกว่ามาใช้ pickaxe ขุดแน่นอน แต่ว่า กะระยะให้แม่นด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ control ยากในระดับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นหมูป่าเนาะมันวิ่งแบบตรงๆ แล้วพอมันชนมันก็จะเอียงๆอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคุณทำได้แบบ3อัน3อันนี้ก็จะสบายมากขึ้น control กันให้ดีครับเพราะว่าเป็นจุดฟาร์มที่ผมว่าค่อนข้างง่ายสุดแล้วจุดนี้ ถ้าเทียบกับจุดอื่นบอกเลยจุดอื่นยากมาก พอเต็มก็โยนทิ้ง ง่ายๆฮะ มันจะได้ประมาณ4ชุดนะ เท่าที่ผมฟาร์มมามันได้ประมาณ 4-5 ชุดนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆมันพอฟาร์มเสร็จ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ1วัน 1 วันในเกมนะที่มันจะรีมา 1-2 วันแล้วกัน เพราะว่าบางทีมาวันหนึ่งก็ยังไม่เต็ม ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆวันหนึ่งเราสามารถ ทำนู่นทำนี่ได้เยอะมากนะฮะ แล้วก็บางคนอาจจะถามเกิดได้เกิดน้อยครับ ก็บางคนจะถามว่าพี่ทำไมกลางคืนพี่มีไฟส่องเห็นไหม ปกติกลางคืนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยอาจจะมืดมืดไปเลย ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่ว่าผมมีไฟก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี่ครับ lantern นะครับทำให้เราเนี่ยห้อยในส่วนของไฟ ซึ่งผมก็แนะนำควร craft นะครับ เพราะว่าถึงจุดจุดหนึ่งในเกมนี้ยังไงเราก็ต้องมานั่ง ฟาร์มมอนตอนกลางคืนเพราะมอนบางตัวมันเกิดกลางคืนนะครับกลางวันมันไม่เกิดนะครับยังไงกลางคืนเราก็ต้องมานั่งสำรวจ อยู่แล้วนะถ้าถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณอยากจะแบบจริงจังนะครับนั่งหามอนหาตัวเก่งๆนะครับครบแล้ว คุณก็ต้อง นั่งฟาร์มนั่งทำตัวนี้อ่ะพอชุดนี้เสร็จใช่ไหมเราทิ้งไว้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามีประมาณนี้เราก็โยนพวกไม้ทิ้งมาก่อนเพราะว่าไม้นี่เราฟาร์มที่บ้านแล้ว มันจะมีอีกก้อนหนึ่งนะครับซึ่งมาตรงนี้เราจะฟาร์มได้ประมาณเนี่ยไอชุดเมื่อกี้1ชุดใช่ไหมแล้วก็ก้อนนี้1ชุดครับนี่อยู่ตรงนี้1ก้อนคือผมจะพยายามหา จุดที่ฟาร์มแล้วเสียเวลาน้อยที่สุดคือไม่ต้องแบบว่า เอามอนของเราไปเดินไกล คือเอามอนเดินใกล้ที่สุดนะครับ คือสำหรับผมคิดว่ามันใช้เวลาน้อย ถ้าเทียบกับจุดอื่นที่ผมติ๊กไว้นะคือใน map บางจุดอ่ะมันก็มีเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยฮะมันมีคือจุดที่ผมติ๊กไว้นี่มันคือในส่วนของจุดที่มีเหล็ก drop นะแต่มีเหล็ก drop แล้วคุณจะไปฟาร์มยังไง คุณจะขี่นกไปรับตรงนี้แล้ว warp กลับบ้านนอกจากคุณจะไปสร้างบ้านนั่นคืออีกตัวเรื่องหนึ่ง นะที่ดี สำหรับใครที่แบบเฮ้ย แบบว่าไม่รู้จะนี่ยังไงดีก็เอาไปอย่างนี้ก็ได้นะครับไปสร้างบ้านตรงนั้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นจุดฟาร์มที่ดีผมแนะนำนี่ตรงนี้สร้างบ้านได้ตรงนี้สร้างบ้านได้ถ้าสร้างได้นะแล้วก็ตรงนี้ก็ของดีแร่เยอะครับ ก็ กดหยุดกันไม่ได้นะครับดูจุดกันไม่ได้นี่คือเป็นจุดที่ผมพยายาม ไปนั่งหามาอ่ะซึ่งเมื่อเรา อันนี้ชุดแรกนะครับเราก็จะกลับบ้าน กลับบ้านไปกลับบ้านเพื่ออะไรครับเอาแร่ไปใส่เพราะว่าแร่เนี่ย เมื่อเราฟาร์มมาแล้วหรือว่า ได้มาแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของบ้านนะครับ คุณใส่ไปเลย ปุ๊บ ใส่ไปเลยนะใส่ไปเลยไอ้พวกนี้ถือไว้ก่อน ใส่ไปเลยครับเพราะว่าอยู่ตรงไหนของบ้านเราก็สามารถฟาร์มเราก็สามารถนำมาใช้งานได้ไม่จำเป็นต้องว่าต้องถือเพื่อไปใช้ที่กล่องเพื่อไปใช้ที่ไอ้นี่ไม่ต้องแล้วหลังจากนั้นครับหลังจากเสร็จแล้วเราเอาตัวที่วิ่งไวของคุณมาไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามครับหามาเก็บนี่เก็บ1ชุดสมมติเอ้ยมันเต็มเกินไปกด Ctrl คลิกซ้ายรัวๆ เอาพอดีปุ๊บแล้วก็วิ่งกลับ เห็นไหม นี่คือเราฟาร์มนะฮะ เมื่อกี้เราฟาร์มไปชุดแรกประมาณ 40-50 เนาะ เนี่ยกลับบ้าน นะผมจะพยายามไม่อยากตัดคืออยากให้เห็นว่ามันใช้เวลาไม่เยอะกับการฟาร์มกับการที่คุณมานั่งตีอ่ะ ผมเชื่อว่าใช้ไอ้นั่งตีอ่ะเป็นไปไม่ได้ละ อ่ะเมื่อกี้ได้ชุดหนึ่งประมาณ88รอบหนึ่งจะได้ประมาณ80แล้วกันผมตีละ80เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ น้ำหนักที่คุณมีด้วยนะครับเพราะว่า เกมนี้เท่าที่ผมเล่นมา ถ้าคุณจะโซโล่แบบผมน้ำหนักสำคัญมากนะครับ เดินมาเก็บปุ๊บ น้ำหนักเกินไป1อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้า drop ได้drop 1อันปุ๊บจะได้เพิ่มความไว นะ ก็จะวิ่งคือถ้าน้ำหนักมันเกินนิดๆหน่อยๆอ่ะมันจะลดความเร็วลงมาประมาณสัก ประมาณสัก 20-30% หรือ 50% ไม่รู้ไม่มั่นใจเพราะว่าไม่ได้ทดสอบ นะครับแต่ถามว่าลดแล้วมันมีผลไหมก็มีผลนิดนึง ดังนั้น อย่าพึ่ง ห่วงของ <laughs> drop ทิ้งก่อนนะครับจะได้ไวๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้จับเวลานะว่าใช้เท่าไหร่ก็ดูเวลาครับนี่แล้วก็มาเก็บต่อปุ๊บ ไหนเราโยนทิ้งไว้ดูที่เป็นเหล็กนะฮะ <laughs> แล้วก็น่าจะชุดสุดท้ายแล้วปะ นี่1 2จริงๆมันน่าจะเอาไปได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้เคลียร์ของด้วยมันเลย ยังเหลือบางส่วนนะฮะ ปึ๊บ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 น้ำหนักยังไม่ถึงเก็บไปฮะ คือจริงผมว่าคิดว่ารอบหนึ่งน่าจะได้ประมาณสัก80เพราะว่า ผมเชื่อว่ากว่าจะอัพได้ขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาเนาะ <laughs> ต้องใช้เวลาปุ๊บแล้วโยนใส่ปุ๊บนี่มี600แล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้ชุดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บนึง เคลียร์ของไปนิดหน่อยซึ่งจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะถ้าจะฟาร์มแบบ เฮ้ยวันนี้ผมมาฟาร์ม เลยนะครับก็แนะนำให้ คงของนี่ก็โยนไปก่อนก็ได้นะครับอย่าไปซีเรียสเนาะแต่ว่าผมเก็บมาเยอะไงผมขี้เกียจมานั่งจัดของใหม่นะครับน้ำหนักอันนี้ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วชุดแรกนะครับ ชุดแรกเสร็จแล้วก็อีก17อันเอากลับบ้าน นี่ชุดแรกเสร็จแล้ว ปุ๊บ จุดที่1ครับเรียบร้อยสำหรับจุดฟาร์มเหล็กที่ผมแนะนำจริงๆมันน่าจะยังมีอีกหลายๆจุดนะเพราะว่า map เกมนี้มันใหญ่มากนะครับนี่ ผมยังหาไม่ครบเลยเรียบร้อย ชุดแรกเรียบร้อยนะครับ โอเคเราจะไปต่อในส่วนของชุดที่2กันชุดที่2ก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับซึ่งวิธีการฟาร์มเหมือนเดิมครับเอาไปเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมูป่าแล้วก็ตัววิ่งไวตัวหนึ่งหลักๆคือ2ตัวนี้ นี่ครับจุดฟาร์มที่2คือจุดตรงนี้ครับขึ้นมาทางซ้ายบน นี่ตรงนี้ครับ มันก็จะค่อนข้างใกล้นะครับค่อนข้างใกล้ในส่วนของ ที่ฟาร์มเหล็กนะครับไม่ได้ไกลมากผมก็พยายามติ๊กไว้นะครับ พอมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอ จุดแบบนี้นะครับเอ้ยซึ่งผมขอไปนอนก่อนแล้วกันคลิปจะได้สว่างเนาะแต่อยากให้คนดูสว่างๆ <laughs> ขอไปนอนแป๊บนึงโอเคสว่างเรียบร้อยจริงๆหินตัวนี้อันนี้บอกไว้ก่อนเจอในดันได้ด้วยนะครับใครอยากฟาร์มในช่วงต้นๆเนี่ยยังไม่มีตัวนี้หรือว่ายังไม่มีตัวน้ำที่มาใช้เนี่ยไปฟาร์มในดันจะเจอเป็นหินสีฟ้าๆนะครับลองไปหากันดู ไม่ยากไม่ยาก แต่ว่าก็สุ่มนะสุ่มเจอนะครับสุ่มเจอ วาร์ปมา อีกหนึ่งจุดฟาร์มครับแต่ว่าจุดฟาร์มเป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะมีพวกมอน เยอะนะครับดังนั้น ดูแลตัวเองให้ดีครับเพราะว่ามอนมันค่อนข้างเก่งนะครับแถวๆนี้ ไม่ใช่มอนแบบชิวๆแน่นอน แต่ก็เป็นมอนที่น่าเก็บตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเก็บนะครับ จับยากจับเย็นนักเอาไปเลย 71% เดี๋ยวต้องเคลียร์มอนก่อนครับ <laughs> โอเคมอนมันเยอะแถวนี้ แต่ตรงนี้ก็ดีนะครับอันนี้น่าจับมากอีกหนึ่งตัวที่ damage skill ต่างๆแรงมากนะฮะ แรงแบบโคตรแรงอ่ะผมบอกเลยโดนทีก็หน้าสั่นเหมือนกัน และนี่คือจุดฟาร์มจุดแรกนะครับที่ ก็อยู่ที่ดวงครับบางทีมันก็จะ drop coal ด้วยนะตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันอันนี้มีแค่เหล็กนะครับอันนี้เป็นจุดฟาร์มจุดง่ายซึ่งเราเนี่ยจะเดินทางมาตรงนี้ครับเดินลงมานิดหน่อยปุ๊บ จะเจอแร่เหล็ก ที่เป็นอีกหนึ่งชุดตรงนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับฟาร์มเหล็กตรงนี้เราก็เหมือนเดิมครับ step เดิม เก็บมาโยนหมูป่าซึ่งตรงนี้นะครับจะฟาร์มก็ control กันดีๆเพราะว่ามันมีจุดที่คุณสามารถตกลงไปได้นะครับแต่ไม่ได้ตายนะบอกไว้ก่อนแต่ตกลงไปได้มันเป็นริมผานะครับดังนั้นการฟาร์มตรงนี้นะครับ ถ้า control ไม่ดีเสียเวลาเยอะขึ้นแน่นอนนะครับเพราะผมเคยลองละบางจังหวะแบบ ใช้หมูป่าเงี้ยแล้ววิ่งกันว่าตกไปข้างล่างอะไรเงี้ยคือจริงๆถ้าง่ายสุดก็เนี่ยชนอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยยืนชนไปเรื่อยๆทีละอันก็ได้ถ้าเอาแบบมั่นใจนะว่าแบบว่าไม่ร่วงแต่ถ้าแบบเฮ้ยคุณคิดว่า เฮ้ย step คุณดีนี่เลยยืน3จุด ยืน3จุดดีๆแล้วปุ๊บ ชาร์จปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอ่ะโดน2จุดอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มง่ายๆอันนี้โยนไว้ก่อน จริงๆพยายามโยนไว้ใกล้ๆกันนะ แล้วโยนแล้วจำด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าโยนแล้วแบบ ลืมนะครับเพราะว่าจริงๆเท่าที่ผมเล่นมา ของเกมนี้ไม่หายฮะโยนทิ้งไว้นานแค่ไหนก็ไม่หายอย่างมุมนี้ดีแต่ตกแต่ว่าผมคิดว่าตกปุ๊บชน อึ๊บตกไหมตกครับ ตกทำไงฮะก็ถ้าคุณไม่มีตัวบิน มาก็วิ่งขึ้นแล้วปีนขึ้นไปอันนี้ง่ายสุด ได้อีกหนึ่งครับ drop ไป น่าจะได้ประมาณ3ชุดนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาแนะนำให้แบบ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำไม่ใช้หมูเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องมานั่งทำในส่วนของ อะไรนะ เนี่ยไม่ต้องมานั่งซ่อม pickaxe อ่ะคือ pickaxe เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นแล้วกัน เพราะว่าหมูเนี่ยผมก็เชื่อว่า คนที่จะพกหมูเนี่ยคงไม่มีใคร พกไปเพื่อ ไปลงดันหรือว่าไปฆ่าบอสอ่ะคงไม่มีใครพกอยู่แล้วนะครับคือเขาจะพกหมูกันต่อเมื่อแบบ เฮ้ยมาฟาร์มของอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้อ่ะ ถ้ามันตกไปข้างล่างผมคิดว่าอันจะใช้เวลามากกว่าขุดเอาก็ได้ครับ ขุดเอาแล้วโยนทิ้งตรงนี้3จุดนะผมโยนไว้3จุดนะฮะ ขุดไว้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะขึ้นมาข้างบนนะฮะ เราก็จะขึ้นมาข้างบน ข้างบนก็จะมีชุดหนึ่งซึ่งอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดที่เก็บง่ายเพราะมีอันเดียว นะครับ จะใช้หมูก็ได้หรือจะโยนหินเอาก็ได้หรือว่าจะทุบเอาก็ได้เนี่ย ตรงนี้ที่ผมบอก ผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมี coal drop นะฮะดังนั้น เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้ถึง2อย่าง แม้ว่า coal อาจจะได้ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าได้ด้วยก็เป็นข้อดี มา เป็นข้อดีได้ทั้ง coal ได้ทั้งเหล็กนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดีซึ่งตรงนี้ผมเจอแค่2จุดเองนะใครมีจุดเพิ่มเติมนะครับ เอาแบบฟาร์มง่ายๆแบบนี้นะเอาแบบใกล้จุด warp นะไม่ใช่แบบพี่ผมมีจุดพี่อยู่ตรงนี้พี่แต่พี่เดินมาตรงนี้นะอะไรเงี้ยอ๋อไม่ไหวฮะต้องบินข้ามมานะอะไรเงี้ยผมก็ ไม่โอเคคือผมพยายามจะหาจุดที่มันใช้นะใช้ฟาร์มง่ายๆ นะแต่จุดนี้สำหรับผมต้องมีมอนสักนิดนึง นะครับถ้าไม่ไหวจริงก็ต้องหลบๆหน่อยตอนมาฟาร์มนะครับเพราะว่า มอนตรงนี้ไม่ใช่มอนเริ่มต้นที่แบบ เวล5เวล10ชิวๆ ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ตรงนี้น่าจะ เรา drop coal ไว้แล้วกัน โอเคแล้วก็วิ่งกลับครับ วิ่งกลับ โยนมาปุ๊บแค่นี้จะถึงอยู่แล้วนะ <laughs> เหมือนเดิมครับเราก็ทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็กลับบ้าน ไปเพื่อ ของไปเก็บ นะครับสร้างกล่องไว้ใกล้ๆดีที่สุดครับเอาแบบวิ่งถึงปุ๊บกด control ไปหนึ่งทีเก็บ ยัดเข้าไป ยัดตรงไหนก็ได้นะจริงๆแต่ผมยัดให้มันเข้ากล่องแล้วกันปุ๊บยัดเข้าไปกลับปุ๊บ กด C warp ไปที่เดิม ปุ๊บ warp มาที่เดิม มาที่เดิมปุ๊บ ทำอะไรครับเอาตัวที่วิ่งไวของเราโยนแล้วปุ๊บขึ้น แล้วก็มาเก็บ เพิ่งพูดแบบว่าของไม่หายเอาโคไปไหนวะเนี่ยหรือผมเก็บไปแล้ววะ เฮ้ เอ้ยหายไปไหนวะ หรือมันรีไม่รีดิเพราะข้างล่างยังอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยแล้วโคไปไหนวะ เอ๊ะ ทุกคนผมเก็บไปแล้วปะหรือว่ายัง เนี่ยผมทิ้งไว้ตรงนี้นี่ เอ๊ะ เห งง อันนี้ผมงง เอ๊ะผมเก็บแล้วเหรอ อ่ะช่างมัน เพราะว่าจริงๆจุดฟาร์มโคยังมีหนึ่งจุดนะครับเรายังไม่พูดถึงเลยอันนี้พูดถึงแค่ จุดฟาร์มเหล็กแต่ว่าตรงนี้มันมีในส่วนของถ่านมาแถม เก็บตรงนี้เรียบร้อยอันที่2ครับนี่เราไว้3ชุด ก็3ชุดมันก็จะได้มารวมๆ ถ้าเอาที่น้ำหนักผมไหวนะมันก็จะประมาณ ไป1แบบ2 6 3 24ประมาณ240ประมาณนั้น200ถึง260แล้วกันฝั่งนี้นะครับประมาณนั้น ไม่สิต้องรวมข้างบนอีกอันนึงประมาณ300ผมตีไป300ก็คือฟาร์มตรงนี้รอบหนึ่งได้ประมาณ300แร่เหล็กนะครับ ปุ๊บ นี่800ละ เราเริ่มต้นมาที่ประมาณเท่าที่ผมจำได้นะครับ ถ้าได้ทีละ300 300ก็น่าจะประมาณเริ่มต้นที่ประมาณไม่เกิน300นะครับ ก็ใช้เวลาฟาร์มไม่นานนะสำหรับผม คือเมื่อไหร่ที่ว่างหรือว่าของจะหมดเนี่ยผมจะใช้วิธีการฟาร์มแบบนี้ นะครับ2ที่นะครับ อยากฟาร์มเหล็กนะครับก็นี่เลยนี่เก็บให้เรียบร้อยแล้ววิ่งกลับ หาตัวไวๆด้วยนะครับตัวไวๆทำให้คุณฟาร์มได้ไวขึ้นเพราะว่าคุณเก็บปุ๊บวิ่ง กลับขึ้นไปเก็บเรียบร้อย อ่ะ อันนี้ก็เสร็จในส่วนของจุดฟาร์มเหล็กแล้วเท่าที่ผมหามาได้นะซึ่งผมเชื่อว่าอนาคตน่าจะมีอีกน่าจะมีจุดที่หามาได้อีกนะฮะ อ่ะเหล็กเรียบร้อยนะครับต่อไป จุดฟาร์ม charcoal นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ผม แนะนำแต่ก็ มันเดือดไหมตรงนั้นสำหรับผมผมคิดว่าไม่เท่าไหร่ จุดฟาร์ม charcoal นะครับก็เอาเหมือนเดิมครับเอาแก๊งเหมือนเดิมไปเลยซึ่งจุดฟาร์ม charcoal จะอยู่ตรงนี้ครับนี่จะอยู่แถวตรงนี้ใกล้ๆบอสอนูบิสเลย ไปเดินทางกันไปครับ แต่ก่อนที่จะมาฟาร์ม charcoal นะครับผมขอย้ำไว้สักนิดนึงว่าตรงนี้เป็นทะเลทราย การใส่ชุด Heat Resistance คือสิ่งที่สำคัญมากถ้าคุณไม่ใส่มาคุณร้อนตายครับซึ่งจริงๆ charcoal จะมี drop ทั่วไปเลยนะ ตามพื้นที่ของตรงนี้เพราะตรงนี้ยังเป็นจุดฟาร์ม charcoal อยู่ละ บางคนอาจจะไม่ทราบนะแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดฟาร์มที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งจุดฟาร์มจะอยู่ตรงนี้ครับ เดินทางก่อน ซึ่งตามเส้นทางเนี่ยจะมีเหล็กจะมีอะไรประปรายนะก็ใครที่แบบว่าอยากฟาร์มเหล็กด้วยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เหมาะแต่ว่า charcoal ได้เยอะมากแน่นอน ซึ่ง charcoal ในเกมนี้ผมยังหาไม่เจอที่ที่มันแบบ drop เยอะๆนะซึ่งอันนี้ผมน่าจะขุดแบบขุดไม่เสร็จอะเห็นปะ แบบขุดไม่เสร็จนะครับคือมันเหลืออันนึงเห็นปะ มันเหลืออันนึงที่แบบเหมือนยังไม่เสร็จอะก็จริงๆก็ ขุดก็ขุดให้หมดนะเพราะมันไม่เกิดนะครับมันไม่รีตัวเองนะเนี่ยอย่างเงี้ย เหล็กเพิ่มเติม แถมเหล็กไปด้วยอะไรแบบนี้เห็นปะ ก็เป็นข้อดี คือมาตรงเนี้ยจะมีของเยอะมากนะแต่ก็ระวังพวกคนพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะเพราะว่า มอนมันเยอะอะทั้งคนทั้งไอ้นี่ อันนี้น่าจะ <laughs> เป็นจังหวะที่ชนแล้วแบบไอ้นี่พอดีอ่ะเต็มเนี่ยได้มา151โยนทิ้ง ชุดแรกนะฮะชุดแรก ปุ๊บไม่โดนเลย <laughs> บ้าเลยรู้สึกว่าโคจะหนักกว่าปะเหมือนโคจะหนักกว่าอันนึง ปุ๊บ ชนไป จริงโคมีเยอะนะครับมองดีๆนะเห็นไหมข้างล่างนี่ก็มี แต่เมื่อกี้คือจุดฟาร์มที่แบบเร็วที่สุดคือชนปุ๊บ 2-3 อันเลย แต่ถามว่าข้างนอกรอบข้างมีไหมมีครับ ฟาร์มได้ฟาร์มครับ ปุ๊บนี่ฟาร์มไป อันนั้นบอสนะนั่นบอสนี่ฟาร์มไป เห็นเหล็กเห็นเหล็กเห็นเหล็กเอาเหล็กหน่อยเราจะเอาข้างบนทั้งหมดก่อนเพราะว่าข้างบนนี่มัน ให้มันเกิดนะครับมันจะได้ฟาร์มง่ายๆนะเพราะว่ามันมีเยอะมันชนทีเดียวมันได้เยอะ นี่ <laughs> แล้วดูมันเหลือฮะทุกคน โอ้โห ฟาร์มให้หมดนะครับไม่งั้นคุณอาจจะเจอหินที่มันแบบ เหลือแบบผมเมื่อกี้แบบ มาแล้วแบบอ้าว หินไม่เกิดนี่น่าจะวิ่งไม่ได้โอเค อันนี้เรียบร้อย ไปก็ฟาร์มข้างล่างนะครับอันนี้หินใกล้ๆนะอีกหนึ่งจุดครับ ผมเน้นจุดใกล้ๆกันนะจะได้แบบฟาร์มต่อเลย แล้วก็เหล็กอีกหนึ่งอันตรงนู้นครับเอาให้เสร็จ หินสีฟ้านี่ drop ตาม map ด้วยนะ ตามพื้นอะไรเงี้ยก็สำหรับใครที่แบบเอ้ย แบบนั่งหาชิวๆหรือเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตาม map ก็จะมองเห็นนะครับซึ่งหินพวกนี้มันสะท้อนแสงด้วยกลางคืน มองก็นั่งชัดนะฮะ เฮ้ยอนุบิสมันตี ไม่ใช่จะตีพี่ชาย ไม่ใช่ตีโทษทีงั้นเราไปก่อนละฮะ <laughs> ไปก่อนไปก่อนอนุบิสไม่น่าตามถึงบ้าน เย้ย มัน warp ไม่ตั้งใจพี่ชายขอโทษขอโทษมาฟาร์มของมาฟาร์มของ โอเคมันกลับไปละ <laughs> เนี่ยหรือคุณแบบเฮ้ยผมทรัพยากรเหลือๆครับ มาเคาะเอาเลย ก็จะไวกว่าซึ่งถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันมีของเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือถ้าแบบขี้เกียจขี่หมูมาชนเพราะหมูมันก็ใช้เวลาถ้าชนอันเดียวใช้เวลา นะครับแต่ว่ามันก็ประหยัดทรัพยากรก็เลือกเอาถ้าคุณมีทรัพยากรเหลือ ก็ใช้ถ้าทรัพยากรไม่เหลือหรือว่าเหลือน้อยจริงก็เอาหมูชน แต่ใช้อย่างนี้ก็ประหยัดเวลาในระดับหนึ่งถ้าคุณมีอาวุธที่ เยอะแล้วนะฮะ แต่ข้อเสียของที่นี่ ก็คือ จะไม่มีจุด warp มานะครับจะไม่มีจุด warp มาดังนั้น มาสร้างบ้านมาอะไรแถวนี้ด้วยนะครับเพราะจุด warp จะไม่มีจริงๆเพราะว่ามีก็ตรงเนี้ย ไกลปะล่ะ โหมาถึงตรงนี้ไกลอยู่นะ หาจุด warp ใกล้ๆครับ ไปฟาร์มมาตั้งไกลสุดได้แล้วได้เหล็กฮะ <laughs> นะเหล็กตอนนี้เป็นพันแล้ว เขาเรียกว่าได้เหล็กเพิ่มเติมตรงนู้นแถมจุดแถม แต่ต่อให้มันเป็นแบบอะไรนะจุดแถมจริงๆสำหรับโคเนี่ยผมเชื่อว่า หลายๆคนก็น่าจะอยากรู้เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องใช้ครับโคนี่ยังไง ถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ต้องใช้ในส่วนของการ craft ตัวเหล็กอะเหล็กอีกแบบหนึ่งที่เอาไว้เนี่ยทำตัวเนี้ย มันจะมี metal ใช่ป่ะแล้วก็จะเป็น refine เนี่ย refine ยังไงก็ต้องใช้ครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับยังไงคุณต้องหาแน่นอนสำหรับโค แล้วก็จริงๆมันมีในส่วนของ ซัฟเฟอร์ด้วยซัฟเฟอร์เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใช้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะนะเท่าที่ผมลองมามันไม่ได้ใช้เยอะมากเพราะยังตอนนี้มีที่บ้านเต็มเลยแต่ถามว่าควรหาไหมก็ควรหาบ้างซึ่งซัฟเฟอร์ทะเลทรายมีนะครับหรือว่าตามจุดตรงนี้นะครับอ่ะมองไว้ตรงไหนผมติ๊กผมอันไหนผมชี้ไว้ตรงนี้แถวๆนี้นะครับตามพวกร่องๆพวกเนี้ยที่เป็น เหมือนเป็นทรายอ่ะจะมีแต่จะมีประมาณอันนึงครับ ก็ขุดเอาก็ได้หรือว่าจะใช้ไอ้นี่ชนเอาก็ได้ นะครับแต่ถามเท่าที่ผมลองหามาผมว่ามันไม่ได้ใช้ เยอะขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นมากแต่ถามว่าได้ใช้ไหมอ่ะอันนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าที่ไม่ได้เอามาพูดถึงเพราะว่าซัฟเฟอร์เนี่ยผมยังไม่เจอ ที่ที่แบบว่า เป็นกองๆอ่ะยังไม่เจอครับมันจะกระจายกระจายเป็นชิ้นๆมากกว่า นะครับ ซึ่งถ้ามาทะเลทรายตรงเนี้ยอันนี้เจอแน่นอนเพราะมันเยอะมากนะครับไม่ต้องห่วง เรียบร้อยครับอันนี้ผมก็ไปขุดแร่ไปขุดที่เดิมแหละแต่ว่าขุดเอาเองนะครับก็ได้มาอีกประมาณนี้นะครับนี่ก็ได้มารวมๆนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะประมาณ 700-800 นะครับแล้วก็ในส่วนของถ่านอีกประมาณ300แล้วกันตีไปว่าอันนี้สัก800อันนี้สัก300นะครับก็ถือว่าได้เยอะ ในช่วงเวลาที่ไม่นานและไม่ต้องเดินหาก็เป็นจุดฟาร์มที่ผมแนะนำครับใครที่อยากฟาร์มจริงๆ จุดพวกนี้แนะนำให้ฟาร์มกันนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรมาจัดการเรานอกจากเราจะดวงซวยไปเจออย่างจุดเนี้ยมีโอกาสไปเจอไอ้ตัวข้าคุมอ่ะแต่อย่างอันนี้ถ้าไม่เจอนูบิสจริงๆไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับจุดฟาร์มของต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้จริงๆมันฟาร์มไม่ยากหรอกถึงจุดหนึ่งมันฟาร์มง่ายนะครับแต่ว่าแรกๆก็ต้องหาหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของเหล็กแล้วก็ในส่วนของ coal นะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับทุกคนสวัสดีครับ